ตอนนี้ก็ สตาร์ทรถจะขับรถนะครับ รู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักๆนะขับมาแล้วนะครับ มาดูพวงมาลัยมันหนักๆนะครับ ไม่เหมือนเดิม นะครับ ทุกครั้งในพวงมาลัยจะเบานะครับ เวลาหมุนเวลาจอดเวลาเลี้ยวอะไรแต่ตอนนี้พวงมาลัยมันหนักๆมือนะครับ แสดงว่า น้ำมัน power ของเรานั้นน่าจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาเปลี่ยนน้ำมัน power พวงมาลัยกันครับเพื่อนๆวิธีการเปลี่ยนง่ายๆเลยครับไม่ยากเลยครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะเบาขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับเพราะใช้ไปนานๆน้ำมันจะหมดสภาพเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับโอเคครับเราไปเปลี่ยนน้ำมัน power ใหม่กันเลยครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power พวงมาลัยกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับกระปุกน้ำมัน power อยู่ตรงนี้ครับเพื่อน สังเกตว่าข้างในนี่ดำปีเลย ดูสังเกตด้วยตาก็รู้แล้วครับเพื่อนครับ นะครับ แล้วก็มันก็ ลดลงแล้วนะครับเพื่อนแสดงว่าน้ำมันนี่ นะครับหมดอายุและหมดสภาพแล้วนะครับเพื่อนดูครับดูสีครับเพื่อน นี่ได้เปิดดูครับ สังเกตนี่ครับเพื่อน ดูจากการวัดระดับน้ำมันครับเพื่อนครับ ดำปีแล้วครับนี่ครับ นะครับนี่ครับดำปีเลยครับ นี่การวัดน้ำมันนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนถ่ายนะครับ เราต้องถอดสายน้ำมันย้อนกลับเข้าในหม้อพักน้ำมัน power ออกก่อนนะครับ โดยการ นี่ครับเอาคีมบีบ นะครับเพื่อนเนี่ยลวดตัวนี้ออกนะครับ ใช้คีมบีบลงไปนะครับบีบเลยนะครับเพื่อน ก็บีบลงไปครับ โอเคครับนี่ครับเพื่อน ก็คือ บีบให้มันออกจากเกณฑ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆถอด ตรงนี้ออกมานะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ก็เอาสายออกเลยมันก็ใช้เนี่ยครับคีม ปากแบนเล็กๆเพื่อนเงี้ยเข้าไปตรงในรูร่องของสายยาง ออกกันเพื่อนนี่เห็นไหมออกแล้วครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราใช้ถุงนะเพื่อนครับ พลาสติกนะครับ ปิดไว้ไม่ให้ น้ำมันมันไหลลงตรงนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ รับไปก่อนนะครับถุงพลาสติก โอเคครับรับให้แน่นแล้วครับเพื่อนโอเคครับ ต่อไปเราก็เอาขวดน้ำนะครับเพื่อนนี่ขวดน้ำเนี่ย เอามาใส่ ที่สายยางที่เป็นน้ำมัน power ที่มันย้อนกลับมานะครับเพื่อนเพื่อเราจะเอาน้ำมัน power เก่าออกนะครับ โอเคครับเสียบไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิด ฝาน้ำมัน power ครับเพื่อนนี่ครับ นะครับ โอเคครับน้ำมัน power ที่ผมใช้นะครับนี่ตัวนี้ครับเพื่อน น้ำมัน Toyota Automatic ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนครับตัวนี้นะครับ ซื้อมาในราคา200กว่าบาทนะครับเพื่อนครับ โอเคครับตัวนี้ก็เปิดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้เราเติมนิดนึงนะครับเพื่อน เติมนิดนึงครับ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป สตาร์ทรถนะครับก่อนที่เราจะนะครับถ่ายน้ำมัน power นะครับเราต้องเอาน้ำมันเก่าออกนะครับโดยการสตาร์ทรถ1ครั้งนะครับสตาร์ทแล้วก็ปิดเลยครับเพื่อนสตาร์ทแล้วก็ปิดนะครับ จนกว่าน้ำมัน power จะใสโอเคครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันเลยครับพอต่อไปเราเติมน้ำยาน้ำมัน power เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้สตาร์ทรถแล้วก็ปิดเลยนะครับสตาร์ท ปิด สังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำมัน ที่ ออกมานะครับดำปีแล้วนะครับเพื่อนนี้ดูสีครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ เททิ้งนะครับเสร็จแล้วก็ เอาน้ำมัน เติมเข้าไปให้ถึงขีด แม็กเลยนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ นะครับ แล้วก็กระป๋องใส่เหมือนเดิมครับแล้วก็ สตาร์ทครับสตาร์ท ปิด นี่ครับ แล้วก็เอาน้ำมัน ใส่เข้าไปให้เต็ม แม็กเลยนะครับน้ำมันตัวใหม่ใส่เข้าไปใน กระป๋องน้ำมัน power พวงมาลัยให้เต็มเลยนะครับ โอเคครับพอเต็มแล้วนะครับแล้วก็ เอาขวด ใส่นะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทอีกหนึ่งแล้วครับสตาร์ท ปิดปิด นี่ครับเพื่อนสังเกตว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วเห็นไหมสีมันเริ่มแดงแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่สีดำเลยครับนี่เริ่มแดงแล้วนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วแล้วก็ ใส่น้ำมันเข้าไปอีกครับ ได้หนึ่งรอบนะครับให้ถึงขีด แม็กเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ให้ อันนี้ดูอีกรอบว่าใสหรือยังนะครับอ่ะสตาร์ท ปิด นี่ครับสังเกตว่าน้ำมันนี่ใสแล้วครับเพื่อนนี่ครับ น้ำมันใหม่นี่ใสแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ดำเลยครับแต่นี้นี่น้ำมันใสแล้วนะครับโอเคแค่นี้ครับเพื่อนประมาณ3หรือ4รอบสตาร์ทนะครับ น้ำมันก็จะเริ่ม ใสพอเริ่มใสแบบนี้เราก็พอแล้วครับเพราะว่า เราใช้น้ำมันแค่1 ลิตรนะครับโอเคก็น้ำมัน ได้แล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรา นะครับใส่ สายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่สาย ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราค่อยเทน้ำมัน ลงไปให้มันเต็มขีดแม็กเลยนะครับเพื่อนโอเคครับ เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ใส่คืนครับ นะครับมือลื่นนะครับเอาผ้า ใส่ เข้าไปให้แน่นๆนะครับ ใส่คืนนี่ไม่ยากครับเพื่อน แต่ถ้า ถอดนี่ยากหน่อยนะครับแต่ใส่คืนนี่ไม่ยากครับเพื่อนโอเคครับเราก็ใช้ ครีมนะครับบีบ เข้ามาที่เดิมครับ โอเคบีบขึ้นมานะครับ เอาเลยนะครับบีบขึ้นมายากหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยๆ บีบสายรัดขึ้นมามันรัดท่อไว้กันหลุดครับ ไว้ที่จุดเดิมนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ นี่เราก็ รัดเรียบร้อยแล้วก็เติม มัน power ให้ถึงขีด แม็กเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนถึง แม็กเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ ปิดฝานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดครับ ฝาครับโอเคครับเดี๋ยวเราลอง สตาร์ทดูครับ สตาร์ท โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ครับน้ำมัน เครื่อง power เนี่ยก็ได้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมเพิ่มอีกนิดนึงให้มันเต็มครับเพื่อน ครับนี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับสีระหว่างน้ำมัน power ที่ ตัวที่เราเปลี่ยนออกนะครับ1 ลิตรดูสีครับ ดำปีเลยครับเพื่อนถึงว่าทำไมพวงมาลัยมันหนักๆนะครับ อันนี้คือน้ำมันที่เปลี่ยนออกนะครับโอเคปิดเครื่องเลย นี่ครับน้ำมันที่เราเปลี่ยนออกนะครับ กับน้ำมันที่เราใส่เข้าไปใหม่สีต่างกันเลยครับครับนี่ก็จะสีแดงๆนะครับนี่เป็นสีเข้มเลยครับโอเคครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ง่ายๆครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ
ตอนนี้เรามาสตาร์ทรถดูนะครับ ว่าพวงมาลัยจะ เบาไหมนะครับ นี่ครับเพื่อนโอ้ นี่ครับเพื่อน มาลองดูแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมัน power พวงมาลัยแล้วนะครับเพื่อนสังเกตว่าพวงมาลัยจากที่มันหนักๆนะครับ ตอนนี้นี่เบาแล้วนะเพื่อนนี่เห็นสังเกตว่าผมเนี่ยหมุนพวงมาลัยเบามากครับเพื่อนนี่เห็นไหมครับนี่ครับโอเคครับนี่ครับ ง่ายๆครับจากการเปลี่ยนน้ำมัน power นะครับ เปลี่ยนได้ด้วยตัวเองครับไม่ต้องง้อช่างนะเพื่อนๆครับ หมดค่าน้ำมัน power ไป ประมาณ200กว่าบาทครับเพื่อนๆครับถูกๆถ้าไปร้านนี่ยังต่ำก็มี500ครับเพื่อนๆครับโอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวกันเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ให้เพื่อนๆได้ลองไปเปลี่ยนกันดูนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ